สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินยำปลากระป๋องกันนะคะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ โอ้พริก สุดยอดแล้ว แล้วก็ใส่ นี่ค่ะ เครื่องปรุงตะไคร้ ปลากระป๋องยำปลากระป๋องนะคะ ผงชูรสนิดนึง น้ำปลา น้ำตาลนิดนึง นี่ค่ะ สะระแหน่ค่ะสะระแหน่ สะระแหน่นะคะ เรา อาหารสุดยอดของเราแล้วบีบมะนาวหน่อย ไม่หน่อยละเป็นลูกเลยค่ะ บีบ <laughs> เอาบีบเดี๋ยวยายนัทจะพามากินปลากระป๋องยำปลากระป๋องนะคะวันนี้ อาหารคนจนนะอาหารคนจนแต่ว่าอย่าบอกใครเลยว่าแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเด้อ <laughs> อ้าวนี่สุดยอดเลยนะปลากระป๋องเนี่ย สุดยอดจริงๆเดี๋ยวคนหน่อยคนหน่อย เนี่ยเห็นไหม ว่ามันสุดยอดแค่ไหนคะปลากระป๋องค่ะยำปลากระป๋องนะคะ มีพริกมีอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวคลุกเลยค่ะคลุกค่ะ มีการคลุกเกิดขึ้นค่ะ <laughs> คลุกเลยค่ะคลุกค่ะนี่เห็นไหมมันน่ากินไหม ยายนัทยังไม่มีเงินจะไปซื้อของดีๆมาทำให้กินให้ดูนะคะยายนัทก็ ยังไม่มีใครรู้จักยังไม่มีใครติดตามเป็นร้อยเลย ยังไม่มีรายได้ <laughs> กินดูของง่ายๆกินปลากระปงกระป๋องไปก่อนนะคะ <laughs> นี่เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> รู้สึกว่าจะไม่เค็ม <laughs> ไม่เค็มอ่ะ อึ๊บ ไม่เค็มยังไม่เปรี้ยวโอ้ยบีบก่อน อึ๊บ นี่ เค็มเปรี้ยวน่าดูเลยทีนี้ เห็นไหมน่ากินไหมคะ วันนี้มี สุดยอดแล้ว สุดจริงๆ เพิ่มไปอีกหน่อย มันเหลือ เก็บไว้ทำไม อ่ะ กินกันเร็ว กินข้าวกินข้าวกันเร็ว ผักมีผักด้วยมีผักนิดหน่อยวันนี้ผักไม่เยอะ ผักไม่เยอะนะคะ เห็นไหม เห็นหรือยังคะว่าปลากระป๋องก็มีประโยชน์สำหรับคนจนอย่างเราด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ไก่ทอดหาดใหญ่ ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ น่ากินน่ากินนะคะน่ากินมากอู้4 นาทีเข้าไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ไก่ สูงเลยนี่ อึ๊บ พาแซ่บจริงๆเลยนะเนี่ยมากินข้าวกันไหม กินข้าวกันนะคะ เอาผักไว้ตรงนี้ดีกว่า ผักไว้ตรงนี้นะ ผักไว้ตรงนี้ ข้าวไว้ตรงนี้นะโอเคกินกันเลยจ้ะ กินข้าวกับยายนัทนะ มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวกัน ยำปลากระป๋อง แล้วก็ ไก่ทอดหาดใหญ่ มันอร่อยจริงๆนะพี่น้อง บอกตรงๆเลยว่ามันอร่อย ตั้งกล้องดีไหมเนี่ย ดูอ่ะ ไม่เห็นผักเลยเนาะ เห็นแค่ยำปลากระป๋องกับไก่ก็พอแล้วเนาะ โอ้ยแสบ ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ ซื้อมาจากหน้าปากซอยค่ะ หนุ่มใต้ขายค่ะ ชิ้นปลาหน่อยกินชิ้นปลาหน่อยนี่ ชิ้นปลากระป๋อง โอ้โห นี่ พริก สงสัยจะต้องไปเอาข้าวอีกรอบ อร่อยจริง อันนี้ไม่มีผัก มีข้าวก็ ก้มหน้าก้มตากินไม่รู้กล้องเป็นยังไง อันนี้ไม่ลืมน้ำ ใส่ตะไคร้ อร่อยอ่ะ สมุนไพรงั้นใบมะกรูดด้วย เฉพาะเครื่องมันนี่ จะอิ่มละข้าว กินคำใหญ่ๆ เผ็ดดีจัง เนี่ย กินไปต้องดูไปด้วยว่า มันเรียบร้อยไหมตั้งกล้อง ไม่ได้ดูตัวเองนะคะดู กับข้าวว่ามัน เรียบร้อยดีไหม ต้องไปเอาข้าวอีกแล้วเนี่ยทำไงดี ตักต่อ เมื่อกี้ยังไม่เปรี้ยวเลยนี่เอาออกอาการเปรี้ยวแล้ว <laughs> ยายนัทไม่ชอบกินเปรี้ยวเลย <laughs> ไปเติมข้าวก่อน